กระจกลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็เป็นตึกที่สูงอันดับต้นๆของประเทศไทยด้วย
โอ้
เพราะว่าตัว
แบบเหมือนเราหลุดไปอยู่ในหนังเลย
โอ้แบบแรกของประเทศไทย
เขา
แบชอบ ชอบชอบพริง
สบายดี
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Baebae Channel ช่องที่จะ เสิร์ฟความสดใสสดชื่นนะคะ ความมันมีความสุขเนาะสดชื่นให้กับท่านผู้ชมทุกคนเนาะได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็มาพบกับแบ๊ะ
ก็ลุง
มาสองคนนะคะแพ็คคู่ดูโอแบบบ่เหงาเด้อในคลิปนะคะจะขอว่าเป็นภาษาไทยกลางเนาะสวัสดีนะคะ พี่น้องชาวลาวและพี่น้องชาวไทยนะคะ แบแล้วก็รุ้งนะคะ จะมาทำอะไรนะคะวันนี้ หยุดก่อนนะ ให้ทุกคนที่เข้ามาใหม่เข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรุ้งและก็แบร์ด้วยนะคะ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ คือ ขอเกริ่นก่อนนะ ก่อนหน้านี้มีพี่ๆนะคะจำนวนมากเลยค่ะ อยากให้แบร์ react ตึกมหานคร ที่กรุงเทพนะคะ แบร์ก็ไม่รู้ว่าเป็นตึกอะไรนะ
ใช่
จนแบร์ก็คลิกเข้าไปดูในลิงก์ของพี่เขาได้แปะไว้นะ คือมันสวยมากๆเลยค่ะว่าแบร์เพิ่งจะดูนิดเดียวเองยังไม่ได้ดูจนจบนะคะ แบร์จะดูจนจบพร้อมกับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ
ใช่
โอเค วันนี้เราจะมา
React
React อะไรคะคุณลุงตื่นตื่นค่ะ
React ตึก มหานครสกายวอล์กที่ใหญ่ที่สุด
เป็นตึก กระจกลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็เป็นตึกที่สูงอันดับต้นๆของประเทศไทยด้วย
My God
โอเคค่ะ
ไม่เคยเห็นเลย
งั้นอยากดูแล้วไหมคะ
อยากดูแล้ว
พี่ๆอยากดูแล้วใช่ไหมคะ เราไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่ม react นะคะ ขออนุญาตเจ้าของคลิปนะคะ D Journey ใช่ไหม D Journey นะคะ ที่เอาคลิปของพี่พี่เขามา react นะคะ คือคลิปของพี่เขาทำเอาไว้ให้ดีมากๆเลยนะคะ ให้พวกเราเข้ามาศึกษาดูแล้วก็ว้าวมากๆค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากๆนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นคลิปเลยนะคะ
ไปดูกันเลย
มันใสมากอ่ะ มันใสมาก
สูงมากจริง
ความสูง
คุณลุงนี่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเบนจะพาทุกคนมาหาไอเดียสำหรับปีใหม่นี้นะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจจะไปต่างจังหวัดขี้เกียจจะไปเมืองนอกนะ อยากจะอยู่กรุงเทพแบบชิลๆนะคะ วันนี้เบนก็มีวิวแบบชิลๆสูงๆ ใหม่ๆ มาให้ชมกันค่ะ ไปดีกว่าค่ะ ที่นี่ตึกมหานครค่ะ
มหานครชื่อเพราะนะ
ใช่ชื่อมหานครเพราะมาก
มหานครทาวเวอร์
มหานคร
ว่าตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นด้วยตั๋วนะเหลือ 765 บาทถึง31 มกราปีหน้าเลยค่ะ
อันนี้ โอ้
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวไปดู คลิปที่เขา นานหรือยัง
700 กว่าบาทเองอะคุ้มนะคะ คุ้มมาก คลิปพี่เขา1 ปีที่แล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรแต่ว่าเพื่อวิวที่สวย
อ๋อมีการตรวจความปลอดภัยเขาด้วย
จะบอกว่ามันมีแบบ
ตื่นเต้น
ประสบการณ์ที่แบบว่าดูตื่นตาตื่นใจตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นจอ
สวย
LG ค่ะ คือแบบทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่า LG อ่ะเป็นผู้นำจอระดับโลกเรื่องจอ OLED นะ
ใช่
ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นจอที่แบบว่าเห็นป้าเวลาดำเนี่ยมันจะดูดำสนิทเลย เพราะว่าเขามีค่า contrast ratio ค่ะ คือดำเนี่ยดำสนิทแล้วขาวขาวชัดเจนนะทำให้จอเนี่ยคมเข้มมากแบบ
โอ้โห ชัดนะ
พอเรามายืนถ่ายรูปอย่างเงี้ยเขาบอกว่าลิฟต์มาแล้วค่ะ
ไม่คือสวย ไม่คือเป็นกระจกแบบสวยจริงๆอะแบบมันสวยมากค่ะ
แค่ทางเข้า
เขาบอกว่าใช้เวลาไม่ถึง 50 วินาทีก็จะถึงชั้น 74 เลยค่ะ ลิฟต์เนี้ยจะขึ้นที่ความเร็วประมาณ 80 เมตรต่อวินาทีค่ะเร็วมากๆแบบต้องกั้นหายใจเลยอะเนี่ยสังเกตจอดิมันจะแบบว่าโอ้โห
ชั้น 74
ลิฟต์ก็ดีมากๆ
สวยงามมากนะ
คือด้วยความ
คือเข้ามาจุดเด่นของลิฟต์เลยค่ะ จอเนี้ยจอรอบเราอยู่เนี่ยเป็นแบบทุกด้านเป็น
3D
ทุกมิติเลย
สวยจริงอะ
เราอาจจะต้องไปดูจอแบบนี้ที่ Lotte World ที่เกาหลีแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วเพราะว่ากรุงเทพเราก็มีแล้วค่ะ ซึ่งจอนี้นะคะจริงๆทุกคนเนี่ยดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นจอที่ซ้อนกันอยู่เขาบางมากๆนะ
สวยมาก ใช่ค่ะ
ดูเหมือนเป็นวอลเปเปอร์เลยแล้วก็
อ่ะคือเป็นแบบ
น้ำหนักเบามากๆค่ะ เบากว่าจอปกติถึง10
ลิฟต์อะไม่เหมือนอยู่ลิฟต์เลย
นี้ได้โดยที่ไม่ถ่วงน้ำหนักลิฟต์เลยค่ะ หูจะอื้อๆนิดนึงนะเพราะว่าขึ้นค่อนข้างเร็ว แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นจอที่ดัดโค้งได้นะ สามารถเอามาทำแบบดีไซน์ต่างๆ ต่อยอดดีไซน์ได้เยอะแยะมากมายเลย ซึ่งมีแต่ LG
โหมันสวยมากอะมันเห็นวิวหมดเลยอะมันสวยจริงอะ
ด้วยเพราะว่าตัวเนี้ย
แบบเหมือนเราหลุดไปอยู่ในหนังเลย
ได้ดีค่ะแล้วก็ประหยัดพลังงานใช้พลังงานน้อยด้วยค่ะถึงแล้วเร็วมาก
ถึงแล้ว พูดไม่กี่วิเองถึงแล้วอะคือเร็วจริง
มากจริงๆกรุงเทพสวยขนาดนี้เลยเหรอ
สี่
74ชั้น
เดี๋ยวโอ้โหแล้วแบบ detail พื้นอะไรเขาดีมากอ่ะ อันนี้ไม่ได้เมานะ คือเราไปขึ้นไทเป 101 แล้ว แต่เราว่าของกรุงเทพแบบสวยกว่าจริงอะ
คงจะสวยจริงอะ
สวยอ่ะ แล้วแบบมีเพลงเบาๆบรรยากาศดีมาก นี่ไงกรุงเทพของเรากรุงเทพอันแสนรถติดของเรานะ ติดแบบ1 ใน 10
โอ้
อันดับรถติดในโลกใช่ไหมตรงนี้ค่ะจะเป็นแผนที่กรุงเทพค่ะ แล้วก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงนี้เลยโอ้โหวิว
สวยอะ
ขอบอกว่าคุ้มราคาที่ขึ้นมามากๆแน่นอนนะไม่เสียใจแน่นอนถ้าจะต้องขึ้นมาค่ะแบบเฮ้ยเราชอบมากที่กระจกมันไม่เป็นแบบสีเขียวฟ้าๆ
ใสเนอะ อ่าใช่ใช่
แล้วก็บางตึกที่เราขึ้นไปเอาบางตึกแล้วกันเนาะคืออันนั้นกระจกเขาจะแบบออกสีเขียวฟ้าแล้วมันมองวิวอะไรไม่เห็นเลยแต่ของกรุงเทพนี่คือแบบ
ไม่คือไม่รู้ว่ากรุงเทพสวยขนาดนี้
ใช่
ฉันรัก
มองจากมุมนี้
ตู้ไปรษณีย์อันนี้ส่งได้จริงนะคะ นี่
ไม่เป็นไร
เขาจะมีรู้สึกว่าเขาจะมีขายโปสการ์ดแบบติดสแตมป์ให้แล้วเราเขียนเสร็จ
แบบเก่านะ
หย่อนตรงนี้แล้วส่งถึงบ้านเราเลยค่ะ สวยอ่ะ มันมีที่ ที่มานะว่าทำไมต้องเป็นตู้ไปรษณีย์แบบนี้ค่ะ เพราะเขาบอกว่าตู้ไปรษณีย์ทรงเนี้ยบางคนเกิดไม่ทันทุกคนแหละน่าจะทุกคนนะเกิดไม่ทันที่จะเห็นใช่ไหมมันเป็นตู้ไปรษณีย์แบบแรกของประเทศไทยเลยนะคือรัฐบาลเยอรมันเนี่ย
ทรงโบราณใช่ปะ โห แบบแรกของประเทศไทย
เขา ให้เราเป็นของขวัญค่ะเนื่องในโอกาสที่ประเทศสยามของเรานะคะ มีกิจการไปรษณีย์ค่ะ
โอ
โอ
ตอนนั้นก็ปี
้
้
ประวัติแน่น
2426เนาะคงยังไม่มีใครเกิดนะก็ก่อนไปเกิด 100 ปีอ่ะอันนี้เป็นตู้ทรงวิกตอเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่100 กว่าปี
ก็เป็นเหล็กทั้งตู้เลย
โอ้
คือถ้าใครอยากมาเห็นว่า
อืมเป็นเหล็ก
เฮ้ยของแบบสมัยก่อนมันสวยงามหน้าตาเป็นยังไงก็
สวยเนาะสวยจริง
ขึ้นมาส่องที่นี่ได้นะเป็นที่ระลึกค่ะ
แบบมีแกะสลักด้วยอะ
สวยงามน่ารักมากเลยอ่ะ อันนั้นมันจะดูวินเทจใช่ปะแต่ที่ตู้ขายโปสการ์ดค่ะแบบว่า modern มากนะ มันเป็นตู้หยอดเหรียญค่ะ
อ๋ออยากได้ตัวไหนก็กด
นี่ตามพื้นนะคะ มันจะเป็น detail แบบแผนที่อันนี้ไม่ได้มั่วขึ้นมานะ มันเป็นแผนที่กรุงเทพจริง
โห แผนที่ด้วย
ๆค่ะตัดมาแต่ละส่วนนะ แล้วก็มีโค้งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
โอ
ซึ่งไม่ได้มีแค่ที่พื้นนะคะเพราะว่ามองขึ้นไปข้างบนนี่
้สุดยอดเลย
จะเป็นกรุงเทพแบบ upside down ค่ะ
โอ้ มีทั้งที่
ใครที่อยากจะส่องกรุงเทพแบบ
ใช่มีแผนที่
พื้นแล้วก็ที่
ชัดๆใกล้ๆนะคะ
ด้วย
ผนังบนด้วย
ส่องแบบ
กล้องส่อง
เราแอบชอบใครอยู่อย่างเงี้ยอยากรู้ว่าเขาอยู่บ้านหรือเปล่าใช่ไหมหยอดไปเลยเหรียญ 10 2 เหรียญนะคะ
<laughs> ไอเดียดี
แล้วก็สามารถชมวิวกรุงเทพได้ แบบใกล้ๆค่ะ
สวยจริงค่ะสวย สวย
ของเล่นที่นี่คือเยอะมากๆ ยังไม่จบนะอันนี้ค่ะมี QR code ใช่ไหม
ใช่มี prop เล่น
อยากไปอ่ะ
นี่ให้เราโหลดแอปพลิเคชันค่ะ
นี่คืออะไร
แล้วเราจะรู้หมดเลยว่ากรุงเทพของเราเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวนะ ปึ๊บ รอแป๊บ ปึ๊บ นี่ค่ะ เป็นแอปมหานคร Skywalk AR นะคะปึ้งโหลดเลย
อืม
ใครที่กลัวว่าแบบจะเปลือง 4G 5G อะไรของตัวเองนะ ก็เนี่ยเขามีฟรี Wi-Fi ด้วยค่ะ
โอ
สแกนตรงนี้ก่อนเนาะ
้
มี password ให้หมดเลย
คืออะไรอ่ะ
แล้วค่อยโหลดแอปก็ได้ค่ะ
ใช่
โอเค แอปมาแล้วค่ะปึ๊บ มันก็จะบอกเลยว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะ นี่ตรงนี้อะไรเอ่ย
โอ
โอ้
้
สวนลุม
คือเราเอาไปถ่ายที่ตรงไหนก็รู้เลยว่าที่นี่ที่ไหน
จะแนะนำค่ะว่ามาวันธรรมดานี้แบบชิลมากนะคือแบบ
ล้ำมากอ่ะ
โจเขาคิดยังไงอ่ะ
คนไม่พลุกพล่านแล้วจะบอกว่าเสียเงินขึ้นมาครั้งเดียวนะ จะอยู่นานเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ไม่จำกัดเวลาเลยแต่ว่า
โอ้โห
โอ
ถ้าลง้คือจบนะก็คือแบบอยากอยู่ก็อยู่ให้เต็ม
แบร์จะถ่ายรูปให้มันคุ้มเลยค่ะ
ใช่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ
ที่เลยค่ะ มีข้างบนอีกค่ะ
ใช่
อันนี้ขึ้นไปชั้น 75 แล้วมีชั้น 78 ด้วยเป็น rooftop ค่ะ
อืม
แล้วก็มี glass เทที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะรอ
โอ้ โห
rooftop น่าจะเป็นแบบร้านอาหารเนาะแล้วก็เป็นดาดฟ้าใช่ปะ
จะกล้าเดินบ้างไม่รู้อ่ะ ค่ะขึ้นลิฟต์อีกแล้ว อันนี้จุดชมวิวนะคะ เป็นลิฟต์แบบไฮดรอลิกนะ จะเห็นวิวแบบ
อืม
360 องศาเต็มๆเลย
สุดยอดเลย
สวัสดีค่ะ
คุ้มค่ามากนะที่แบบเสียเงินขึ้นไปอะ
โอ้โห สวยอ่ะดูดิ อันนี้เราจะได้เห็นวิวแบบจริง ๆชัดๆเลยนะเตรียมเกาะกระจกไว้เลยค่ะ
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยนะลิฟต์นี้
จะได้ไม่พลาด
โอ้โหสวยมากๆเลยค่ะ
โอ้ มันคือวิวมันดีทุกด้านอะเพราะฉะนั้นเราแบบ
แบร์เป็นคนชอบอะไรแบบนี้นะ
ใช่
ว่า
ดูคงขึ้นไปแล้วคงจะกลัวนิดนึง
ห้ามกระพริบตานะ
นี่คืออันดับ top 10ในฝันของแบรนด์แล้วนะเนี่ยคือมาดูครั้งแรกืไม่รู้จักเลยนะว่าประเทศไทยมีอันนี้แบบนี้ด้วย
อ ม
คุ้มเลยใช่
ใช่
ติด
ไหมคะได้
นี่
กระจกที่แบบสวยนะ
ขึ้นวันละหลายๆรอบ
สวยอ่ะ
มีพี่พนักงานขึ้นไปกับเราด้วย
มีพี่พนักงานด้วย
เขาจะได้ไม่กลัว
คุณลุงเนี่ยกลัวความสูง
ถึงแล้วค่ะไป
มาก
แต่ก็อยากไปสักครั้งหนึ่ง
ชิลมาก สวยมาก
ตรงนี้แหละเขาไว้ถ่ายซีรีส์
อ๋อ
ใช่ใช่ซีรีส์หรือละคร
อันนี้คือแบบคุ้มมากจริงๆนะ เพราะตรงนี้มี rooftop bar ด้วยค่ะ ที่ชั้น 18 นะ
อ่ามีบาร์ด้วย
อันนี้ก็สูง 314 เมตรค่ะ คือสูงที่สุดในประเทศไทยแล้วนะที่เคยขึ้นมา
ตอนนั้นคือสูงที่สุดแล้ว
One Altitude Bar ที่สิงคโปร์ก็แค่ 200 กว่าเมตรเอง แต่อันนี้ 314 เมตรอะ
โอ้
สุดยอด
สูงกว่าที่สิงคโปร์
เดี๋ยวถ้าใครแบบว่าอยากจะ
ยอดอะประเทศไทย
ดื่มในบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ ช่วงโปรโมชั่นช่วงนี้ถึง 31 มกราเนี่ยเขามีฟรี one soft drink ด้วยนะ
โหคือแบบถูกใจนักท่องเที่ยวมากๆนะคะ
ใช่
ชมแบบเราอยากชมวิวเมืองมหานครเมืองกรุงเทพแบบ
โอ้ยแล้ววันนี้อากาศดีมากเลยแบบแดดไม่ร้อนด้วย ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆเองเนาะ วันนี้ฝรั่งเยอะมากค่ะ ถ้าใครชอบแบบสายฝอนะ
<laughs>
บรรยากาศดีแบบนี้นะบอยเชื่อว่าจะต้องมีการขึ้นมาขอแต่งงานกันบนนี้แน่ๆ อันนี้จะให้ไอเดียไว้นะ ปีใหม่นี้ แล้วก็ปีใหม่นี้ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยจะไปเขาน์ดาวน์ที่ไหนดีเขาบอกว่ากระซิบมาแล้วนะคะ ว่าเดี๋ยวจะมีแพ็กเกจแบบขึ้นมาเขาน์ดาวน์บนนี้แล้วแบบปาร์ตี้กันด้วยนะ แต่ว่าแบบจะจำกัดจำนวนคนนิดนึงยังไงก็แบบรอติดตามหน้าเพจเขากันเนาะและนี่นะคะไฮไลท์ที่แสนตื่นเต้นของเราค่ะ glass เทที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
Glass Test ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเหรอ
อุ้ยมันขนลุกอ่ะ
แม่ชอบ
พูดจริงๆว่า
ชอบชอบชอบที่สุด
อันนี้
คือไม่กลัวเลยนะคะแบบนี้
ใหญ่ที่สุดในโลกอะ
ปลอดภัยมากๆค่ะ
โอ้มีคนไปนอนถ่ายรูปที่ตรงนั้นด้วย
แบบ 7ชั้นเลยนะ อย่างขอบกระจกที่เราเห็นเป็นข้างๆเนี่ยจะ3ชั้นใช่ไหมแต่อันเนี้ยทุกแผ่นเนี่ย7ชั้น7ชั้น7ชั้นนะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 15,000 กิโลเลยหรือว่าครั้งละ 150 คนก็ได้ แต่ว่าเขาก็จะจำกัดให้ลงไปครั้งหนึ่งเนี่ยไม่มาก แล้วก็ทุกคนที่มาก็แบบร่วมมือเขาหน่อยนึงคือแบบว่ากระเป๋ากล้องมือถืออะไรแบบเนี้ยห้ามพกลงไปนะคะ ถ้าจะถ่ายรูปเนี่ยให้ถ่ายในเลนส์นี้เท่านั้นนะ
อ๋อ
แล้วก็ต้องสวมเหมือนกับถุงครอบรองเท้าอย่างนั้นนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันให้ของเนี่ยไม่ไปกระแทกกระจกเขาแล้วแบบเป็นรอยอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะขุ่นไม่สวยเนาะแต่เรื่องความปลอดภัยนี่หายห่วงค่ะ ทุกคนลงไปนอนกลิ้งกันแบบสบายใจมากเดี๋ยวก็ต้องตามเราแล้วนะ
ปลอดภัย
ค่ะรองเท้านี้ถ้ามีรองเท้าอย่างนี้ก็ถอดได้ค่ะ คือที่เขาให้ถอดนะเพราะว่าเราจะได้เดินสะดวกไม่ใช่อะไร ถ้าเป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าแตะอะไรเงี้ยก็ใส่ได้เลย แต่ว่าถ้าใครใส่แบบรองเท้ามีส้นมาก็ถอดหน่อยอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอเคไปพร้อมแล้ว
เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะ
ก็เช็ดตลอดด้วยนะ
ใช่สะอาดปลอดภัย
วิวสวย
ใช่
ที่สุดในโลกด้วยอะ
กลัวจริงๆลองยื่นลงไปดูดิน่ากลัวนะ
น่าไปที่หนึ่งเลยนะเนี่ยรถไฟฟ้า
โอเค you first
เหมือนเราลอยอยู่นะ
เริ่มจากขอบ
คุณลุงเนี่ยจะกลัวใช่ปะ
แต่คุณเบย์ชอบ
มันใสมาก
คุณเบย์จะซื้อต้องไปคุณเบย์
เข้าใจความรู้สึก
มันใสมาก
โอ้
ใส่มากๆเลยค่ะ
ขนาดพี่เขายังกลัวเลย
โอ๊ย สำหรับใครที่กลัวความสูงนะคะ ขอให้มาทดสอบความกล้าที่นี่
ใช่ค่ะทดสอบความ
อีกข้อห้ามหนึ่งคือห้ามเดินบนขอบนี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ห้ามเดินนะ ต้องเดินบนกระจกเท่านั้นแต่มันน่ากลัว
อืมพี่เขาแบบ ข้อมูลแน่นอะชอบชอบ
หนูนั่งทีเดียวแล้วหนูลุกอะนะ
น่ารัก
ใช่แล้วเหรอ
ถ่ายภาพนิ่งให้ด้วยจ้ะ
นี่
<laughs> โอ้
ขึ้นขอบกันนะ
สุดยอด
คนนี้ขึ้นขอบ คนนั้นวิดพื้น
คนนั้น
คนนั้นกล้ามาก
สุด ฝรั่งไงเขาไม่กลัว
อ่าไม่มัน
เฮ้ยจะ
ความ
หมอเบ
เดิน
กลัว
ก็คงจะไม่กลัว
ไปแล้วกลับ
อืม
อ่ะ
แล้วนะ ไม่เอาไม่กล้า
ลุงก็คงจะเป็นแบบพี่เขาอ่ะ
คุณลุงนะคะเนี่ยคือแบบคุณลุงเลย
ใช่
ไม่แบร์เข้าใจความรู้สึกนะคือแบร์เคยไปกับสกายวอล์กกับเพื่อนไปที่เวียดนามเนี่ยแหละเออก็มันก็ไม่ใหญ่เท่านี้นะแต่แบบเพื่อนก็กลัวมาก
อ๋อ อ๋อ ใช่ เออ
แบร์ชอบมากๆค่ะสกายวอล์กอ่ะ
แต่แบแต่แบเดินเดินแบบเดินที่ตรงกลางนะ
ตอนลุกนี่แทบคลานเลยค่ะ
แบร์ไม่กลัวเลยแบร์เดินไปเดินมา
อย่ามองลงไปข้างล่างนะ
โอ้
ขอบคุณพระเจ้า กลัวจริงอะไรจริง
คอนเกรต
จะบอกว่าตากล้องของเราเป็นคนที่กลัวความสูงที่สุดในโลก ไปลองเร็ว
พี่แต่ก็ โอ
โอ้
ก็ไม่กลัวนะ
้
แกสูง 310 เมตร
ถ่ายรูปสวย
แต่อันเนี้ยสูงสุดจริง ๆ ของกรุงเทพต้องขึ้นไปบนนี้ค่ะ
อ่ะไปดูไปดูไปดูค่ะ
อันนี้สูงกว่านี้เหรอเนี่ย
นี่ บอกอันนี้ด้วยนะ 311
อ๋อ
อ่า
312 สูงสุดแล้วค่ะ 314 เมตร
โอ
โอ้โหเป็นจุดชมวิวที่สวยมาก
้
ท่านอยู่บนจุดที่สูงสุดของประเทศไทยแล้วตอนนี้
โอ้โห
โอ้ยวิวดีมาก อุ้ยสวยมากจริง สวยจริง
เออ
ๆ ขนาดมันมีหมอก มีฝุ่น มีควันอะไรอย่างงี้นะวันนี้แต่แบบแดดไม่ค่อยแรงอะ่ะ แล้วเขาบอกทิศด้วยนะ
อ๋อ
อยากจะ หันหน้าไปทางทิศไหนก็เลือกเลยค่ะ ในที่สุดก็อยู่จุดสูงสุดแล้ว มาจะพาดูทุกด้านเลยค่ะ
ๆสวยอ่ะ
อันนี้ด้าน glass play ค่ะ อันนี้ทิศตะวันตกของกรุงเทพเราค่ะ อันนี้ลิฟต์ที่เราขึ้นมาเมื่อกี้เนาะ
อืมกรุงเทพสวยนะ
เห็นวิวทั้งเมืองเลยอ่ะ
แล้วก็ฝั่งนี้ทิศเหนือค่ะ
กรุงเทพสวยมากอ่ะตึกสูงๆเยอะเลย
ใช่ ฝั่งนี้ทิศเหนือ สูงสุดของกรุงเทพ
ฝรั่งไปเยอะ
แล้วก็ฝั่งนู้นค่ะ
อืม
ทิศตะวันออกค่ะพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ค่ะ เหมาะแก่การขึ้นมาปาร์ตี้มากๆนะวันนี้ เขาดาวก็ดีค่ะเห็นทั่วกรุงเทพทุกวิวแน่นอนนะ
<laughs> รู้เลยสายปาร์ตี้
ทุกมุมทุกทิศเลยโอ้ยกรุงเทพมันสวยอะเนี่ย
อืม
ใช
กรุงเทพที่รถติดของเรามันสวยงามอย่างนี้เลยเหรอ
สว่ย สวยจริงค่ะ
เราขึ้นมาดูด้านบนเราจะเห็นความสวยมันเพิ่มขึ้นเลย
จากชั้น 75 เราจะลงไปชั้น 4 นะคะ ซึ่งจะเป็นชั้น Souvenir แล้วก็ King Power คือจะบอกว่าลิฟต์ขาขึ้นกับขาลงอะมันไม่เหมือนกัน เพราะว่าขาขึ้นมันจะเป็นแบบตอนกลางวันสว่างเลยใช่ไหมแต่ว่าขาลงค่ะ
ขาลงมันจะเป็นมืด
นี่ เดี๋ยวเราจะเห็นความแตกต่างว่า
อ๋อมหานครที่
มันเป็นตอนกลางคืน
สวยค่ะ
คือเราจะได้แบบครบทุก feeling ไงมาแล้วแบบว่าเฮ้ยกรุงเทพกลางวันกลางคืนเป็นยังไงนี่ได้หมดเลย
โอ้
มันไม่กลางคืนอะ
สุดยอดโอ้ เหมือนข้ามเวลาไปตอนกลางคืน
สวยมาก
สุดยอดเลยเขาคิดได้ไงอะ มี sound ด้วย
นี่
โอ้แบบประทับใจมากค่ะ
ประทับใจแบบลุงประทับใจลิฟต์มากเลยอะ
กรุงเทพบ้านเรา มาแล้วรู้สึกภูมิใจในกรุงเทพเยอะขึ้นมากเลยนะแบบเฮ้ยมันอลังการมันล้ำมันเหนือมากอะ
ใช่ เออเข้าใจความรู้สึก
ใช่ คิดได้ไงอะตรงลิฟต์อะ
โอ้ยสะอื้นนิดนึง ไปมาแล้วจ้า
โอ้มีไฟส่อง
สวยจริงอ่ะ
สปอตไลท์ด้วยโอ้เข้าดาว
ถึงเร็วมากค่ะโหจบเร็วมากขอบคุณค่ะ
อ๋อมันมีภาพตึกด้วย
ใช่
ค่ะสวยมากค่ะนี่ค่ะแล้วเลี้ยวมาก็
สุดยอดอะอยากไปอะ
ช้อปปิ้งต่อเลยค่ะ
เก็บตังค์เก็บตังค์
อย่าหยุดอยู่แค่นี้คนไทยค่ะช็อปอยู่แล้วนะไป
มีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ 20 บาท
ซื้อ souvenir เกี่ยวกับมหานครกลับบ้านนะนี่ ตึกมหานครสีทอง
สวยนะตึกสวย
แต่ไปชอบสีนี้มากกว่าเนี่ย เท่เนาะอันเนี้ย
รูปทรงประติมากรรมสวยมาก
แล้วก็จะมีพวกโปสการ์ดอะไรเงี้ยค่ะชอบอีกอย่างหนึ่งคือนี่จ้ะ
ใช่
รถตุ๊กๆนะสัญลักษณ์ที่ต่างชาติทุกคนรู้จักเรา
โอ้
ๆอ่าอ่า
มี
มีสามสีเลยในพวงเดียว
ซื้อของแบบ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์
สัญลักษณ์ด้วย ที่ระลึก
สวยนะ
มาที่เหลือข้างในก็เป็น
โอ้อยากไปค่ะ
King Power แล้วค่ะก็จะมีทั้งแบบ
อยากไปมากอ่ะ
ป้ายฟ้าซื้อกลับบ้านได้เลยแล้วก็แบบที่ต้องมี flight บินเนาะก็มี duty free non duty free เหมือนปกติค่ะ
อยากไป สุดยอดอะที่หลังใจ
จุดชมวิวสูงสุดของประเทศไทยแล้วนะโหมันแบบฟินมากๆนะทุกคนต้องมาลองเองถึงรู้นะแบบข้างในลิฟต์นี่คือจอแบบดีงามมากนะต้องมาเปิดประสบการณ์เอง
เรา
หมดแล้วนะคะคือ
โอ้ย
ประทับใจมากๆอ่ะ <laughs> ฟินอยากไปเนอะอยากไปจริงอ่ะไม่คือเป็นที่ที่หนึ่งที่แบบน่าแนะนำ1
ใช่ อยากไปเห็นแล้วอยากไป
ใน 10ของที่เที่ยวที่กรุงเทพมหานครเลยนะ
กรุงเทพใช่
โอ้โหคือ ตอนที่พี่เขามาเม้นอะแบก็คิดว่าเออน่าจะเป็นแบบตึกที่สูงที่สุดอะไรประมาณนี้นะเออน่าจะเป็นแบบแค่ไปดูตึกแต่นี่คือมันมีกระจกลอยฟ้าแล้วก็มันมีแบบพ็อปอะไรมากมายคือแบบ
อ่าธรรมดาเออ ใช่ มีลิฟต์มีลิฟต์ด้วย
ปลื้ม ปลื้มจริงค่ะ ใช่ปะคุณลุงพวกเราน่าจะไปลองสักครั้งในชีวิตนะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้าได้ไปกรุงเทพ
มันเป็นที่ที่แบบใหญ่ที่สุดในโลกอะค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อนะว่ามีที่เอเชียเรา
ครั้งในชีวิต สักครั้งในชีวิตนะคะสาธุ ขอให้มีโอกาสจะเก็บตังค์นะคะขอให้คนหมื่น
เก็บตังค์เก็บตังค์
sub แสน sub แสน sub เมื่อไหร่แบบไปแน่นอนค่ะถึงมันจะยาวนานแสนนานก็ตามนะคะแต่ว่าเราต้องตั้งเป้าค่ะเมื่อเรามีเป้าหมายเราจะพุ่งชนมันให้ประสบผลสำเร็จนะคะ
ใช่
ขอบคุณพี่มากๆนะคะที่ทำคลิปดีๆออกมาให้เราดูให้พวกเราแบบได้เห็นเนาะยังไม่ได้ไปก็ได้เห็นก็แบบสุขใจมากๆแล้วเป็นอะไรที่แบบให้เราได้ศึกษาก่อนที่จะไปนะคุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เห็นครั้งแรก
ขอบคุณมากๆค่ะ ได้ อืม ใช่ รู้สึกว่า
ในฐานะที่เป็นคนที่แบบกลัวความสูงด้วยอะ
อ่า กลัวความสูงแต่ว่ารู้สึกว่าอยากไปเห็นกับตาเพราะว่ามันสวยมากจริงๆแล้วก็
สวยสวย
อลังการใหญ่มากที่สุดในโลกอ่ะ
ใช่
คิดดูลิฟต์ลุงประทับใจลิฟต์ที่สุดเลยแบบเขาคิด create มากนะตอนขึ้นไปเป็นกลางวันตอนลงมาเป็นย้อนเวลาเป็นกลางคืน
อื มใช่ใช่ เป็นกลางคืน
สวยมาก
และประทับใจมากๆคือมันมีวิวของกรุงเทพอะใช่ปะ
มี ใช่ ใช่อืม
แบบคนที่เขาไปอะนะคนที่กรุงเทพจริงๆอะเขาเลยเออเขาไม่เห็นว่ากรุงเทพจะสวยขนาดนี้เมื่อเขามาอยู่ตึกนี้แล้วเราเห็นถึงความสวยของกรุงเทพมากยิ่งขึ้นอะ
อ่า ใช่ ใช่
โอ้ บราโวมากๆค่ะสุดยอด
สุดยอดคำพูด
สวยจริงๆนะคะ มาถึงนี้ก็คลิปจบแล้วนะคะ อยากให้พวกเรารีแอคอะไรเพิ่มเติม หรือว่าได้อะไรจากคลิปนี้นะคะ ก็สามารถเม้นได้นะคะ แบอ่านทุกเม้นนะคะ ถึงแบจะตอบช้าไปบ้าง เพราะว่าอาจจะติดธุระนะคะ แต่ว่าก็พยายามตอบ ก็พยายามอ่านทุกเม้นจริงๆนะคะ ขอบคุณพี่ที่เม้นมาให้แบรีแอคด้วยนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะ โอเค ขอขอบใจเนาะ ที่เบิ่งจนจบคลิป ขอให้ทุกคนที่เบิ่งคลิปนี้จงมีแต่ความสุข เฮงๆ รวยๆ ไปตลอดปีเลยเด้อ ทั้งปี 2020 ปี 2021 เลยเด้อ ขอขอบใจหลายๆ เนาะ มาฮอดนี่ก็จบคลิปเลยเนาะ
เนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อน สบายดี บ๊ายบาย